อ๋อวันนี้ก็ มื้อนี้มาแบบ ขนมก่อนเนาะ ฮองท้องเพราะว่า มีนัด อันนี้ใส่ฟักทอง โอ้ มันร้อนอะ โอ้ จริงๆผมก็เป็นคนใจร้อนด้วยนะ มันห่อนมันห่อน ห่อน ติดคออีก แซ่บอันนึง อันอย่างแรกผ่านไป อันที่สอง ใส่อย่างนอกนี่ โอ้ ใส่รวม คันผมให้เดานะ มันต้องแบบว่า เค็มๆแล้วก็หวานๆจังหน่อย เบิ่งเด้อว่าสิแม่นบ่ โอ้ย พอปานเด็กหน่อยเนาะตะกาตะกาม จริงๆคันได้ซ่อนก็ดีนะ เอาเลียไม้เลียมือ <laughs> เสียดายครับนี่ ติดหนวดติดเขาอีกเอา อย่างที่สอง เดี๋ยวเอาน้ำก่อนโอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเวลากินข้าวอิ่มเพิ่นก็สิมีน้ำไว้ล้างมือล้างปาก เอา อย่างที่สาม สองอย่างเริ่มอิ่มแล้วเด้ เอาใส่ฟักทองคือเก่า <coughs> ฮ้อน โอ้ใจเย็นใจเย็น มันอยู่ใกล้ไฟมันก็ฮ้อนเนาะ เงือบ พอ อันนี้ก็คือ วัสดุจากธรรมชาติมันก็จะย่อยตามธรรมชาตินะครับ สเปค Drinking Water หมู่ 8 ตำบลในคลองปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับการสนับสนุนมาจาก มูลนิธิแห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีไลน์ add ไลน์กันเรียบร้อยแล้วก็ เวลามีปฏิบัติธรรมที่ไหนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ <coughs> น่าจะเป็นช่วงหลังออกพรรษานะครับผม มื้อนี้ก็แต่งตัวแบบ เซอร์ๆอีกสักนิดนึง เซอร์มากเลยครับ กระเป๋าขาด แซ่บแซ่บ พิกัดอยู่ที่ เลยโรงเรียนวังสมบูรณ์วิทยาคมมา ทางที่ขึ้นไปสอยดาว น่าอยู่แถวเขาแหลมนะครับ คนในพื้นที่น่าจะรู้ดี แต่ผมไม่ใช่คนในพื้นที่ ถังขยะอยู่ไหนเอ่ย อ๋อเจอแล้ว จริงๆก็ <coughs> ทำให้น้องๆหนูๆเป็นตัวอย่างเนาะ จริงๆก็เนี่ย เขวี้ยงเข้าป่าก็ได้ ผมว่าเขวี้ยงเข้าป่าดีกว่าเพราะว่า มันจะทำให้ ย่อยสลายไปเลยเนี่ย ไป แล้วก็ กระถินริมทาง <laughs> พอแล้วครับเผื่อโดนยาเข้าไป มาดูถังขยะครับมีอะไรบ้าง ไม่มี แต่อันนี้เป็นขยะ ที่ติดเชื้อไม่เก็บนะครับ โอเคครับผม นักเดินทาง ไปต่อครับผมยาวไปยาวไป